สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้โห กองท่วมเลยนะพี่น้องเอ๋ย อ่าโทษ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 เดี๋ยวขออนุญาตนับก่อนนะฮะ หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้น หกชิ้น วันนี้มีพัสดุส่งมาถึงหกชิ้น มีกลมๆด้วยนะทุกท่าน มีกลมๆเหมือน เอ่อ เหมือนอะไร เหมือนกระตุกนะพี่น้องเอ้ย กลมๆมีวัตถุกลมๆมาด้วยนะ
มันจะตก
เออ เหมือนกะละมังหรือเปล่า ไม่ไม่แน่ใจ อ่ะ ขออนุญาตแกะเริ่มจากกล่องด้านบน แต่อาจจะไม่ได้แกะแกะทั้งหมดภายในคลิปนี้นะ ถ้าแกะทั้งหมดเนี่ยอาจจะยาวนะท่าน คลิปอาจจะยาวไป อาจจะได้อาจจะได้แบ่งกันเป็นสองคลิป อ่ะแกะแกะครึ่งหนึ่งก่อน อ่ะส่วนส่วนฟากนี้เอาไว้เป็นอีกคลิปหนึ่ง ฟากนี้แกะแกะแกะคลิปหนึ่ง อ่ะขออนุญาตแกะเริ่มจาก กล่องแรกนะจากคุณแม่วารุณีนะท่าน อ่ะโอ้คุณแม่วารุณีส่งอะไรมาเนาะโอ้ขอบพระคุณมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตแกะ
อ้วนถึงใครแล้วอ่านชื่อด้วยนะ
อันนี้เหรอถึง นัยโพธิ
อืมโอเค
ผู้รับ นะแต่ว่าคุณแม่วารุณีนะท่าน ได้บอกไว้ในไลน์แล้วล่ะว่าอะไรยังไงมีของใครบ้าง อ่ะขออนุญาตแกะนะท่าน เอ่อ ของคุณแม่วารุณี นะโอ้ขอบพระคุณแม่วารุณีมากๆนะ ส่งของมาให้เรื่อยๆเลยนะทุกท่าน เราก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่แกะ
ที่มากินน้ำเขาพี่น้องเอ้ย
โอ้ ทุกท่านนี่กล่องแรก เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอาเลื่อนกล่องมาข้างหลังก่อน เออมันสูงเหลือเกิน
ถ้าอ้วนแล่นี้นะไม่เลื่อนเหรอ
กลิ่นมาแล้วทุกท่านกลิ่นมา ยกออกเลยแล้วกัน กลิ่นมาแล้ว
กลิ่นหอมนะ
กลิ่นกลิ่นใช้ได้เลย
แพงมากเลยนะ เราจะบอกให้นะ
โอ้โห มันคือ
ปลาอินทรีหรือเปล่า
ขออนุญาตแกะดูนะท่าน กลิ่นใช้ได้เลย
แล้วก็กินกับข้าวเจ้าร้อน
อือหือกลิ่น ได้เลย
ๆแพงมากเลยนะคะ
โอ้โห
เธอรู้หรือเปล่า
มันเป็นถุงๆแบบนี้เลยนะท่านนี่
ตาอ้วนให้ใครบ้างเหรอ
อืมเดี๋ยวค่อยไปอ่านดูในรายละเอียดในไลน์ นะรู้สึกว่าจะมีแบบ ของลุงศาสตร์แล้วก็เจรีด้วยนะท่าน มันคือคล้ายๆอ่าเป็นปลาอินทรีเนาะใช่ไหม
ไม่คล้ายๆหรอกปลาอินทรีนั่นแหละ
เป็นปลาอินทรีนะทุกท่านนี่ให้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ให้ดูเป็นตัวอย่างนี่ นี่แบบนี้นะฮะ นี่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ ลักษณะแบบนี้
มันอร่อยมากเลยนะ กินกับข้าวเจ้าร้อนๆแล้วก็หั่นพริกหั่นกระเทียมบีบมะนาวนิดนึง
อืม อ่า อันนี้เดี๋ยว ค่อยไปแบ่งกันทำคลิปอีกทีนึง อันนี้ผมอ่านดูแล้วล่ะในไลน์คร่าวๆแต่ว่าจำไม่ได้
ไปใส่ตู้เย็นเอาไว้ก่อน
อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยนำไป อ่าแบ่งกันตามที่คุณแม่วรุณีเขียนมานะ ผมชอบกลิ่นมันมากเลย อ่ะ
แต่อ้วนเราก็เธอก็ไปอ่านแล้วก็แบ่งตามนั้นไม่ต้องของเราก็ไม่ต้องถือไป
อืม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแจกจ่าย อ่ะทุกท่านอ่ะ
เราก็ทำสุดนะ
โอ้ครับ
อ้วนมาดิ
ขอบพระคุณคุณแม่วารุณีมากนะฮะทุกท่านที่เมตตาเนาะส่งของแพงมาให้อีกแล้วนะพี่น้องเฮ้ยก็ขอให้ท่านนะ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ด้วยนะสาธุครับ
แต่อ้วนไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมัดถุงไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะกลิ่นออกในตู้เย็น
โหนี่ใส่นี่ใส่นี่ลูก
นี่มันมีถุงของมันหลายชั้นอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ นำไปแจกจ่ายตามที่คุณแม่วารุณี ท่านเขียนมานะท่าน อ่ะไปแช่ตู้เย็น เออ เอาต่อไป หนึ่งสองสามสามกล่อง นะขออนุญาตแกะกล่องนี้ก็มาถึงในโพธินะทุกท่านนี่ นี่กล่องนี้ในโพธินะ อ่ะขออนุญาตแกะนะทุกท่าน โอ้โห ทุกท่านมันคือ มันคือสิ่งนี้พี่น้องเลย นี่ มันคือ หลอดไฟโซลาร์เซลล์นะทุกท่าน นี่มันคือหลอดไฟโซลาร์เซลล์มีแผงให้ด้วย นี่มีแผงให้ด้วย นะฮะโอ้โห มันคือหลอดไฟโซลาร์เซลล์นะ อ่ะ เอฟ ซี ก็คงจะงงของใครเอ่ย ขออนุญาต
มีหนึ่งอันแล้วตา
น่าจะมีสองอัน
ไหน
อีกอันหนึ่งน่าจะยังไม่มาหรือเปล่า เอาลังมันมาดิเราจะใส่น็อตเอาไว้ ขออนุญาตเทสเลย มันมีไฟหรือเปล่าไม่รู้นะ มันต้องเอาไปตากแดดก่อนหรือเปล่าทุกท่าน อาจจะต้องเอาไปตากแดดซะก่อนถึงจะ ติดอะนะ น่าจะต้องตากแดดซะก่อน ก็ติดแล้วเอ้ย โอ้หลอดไฟโซลาร์เซลล์ทุกท่าน ติดแล้วติดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เออ อ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นหลอดไฟโซลาร์เซลล์ที่ ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะท่าน น่าจะไม่ประสงค์ออกนามนะเพราะว่าท่านก็ซื้อของ ล่าสุดใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆให้ ทีมงานจิตอาสาและท่านก็ ส่งนะหลอดไฟรู้สึกว่า ส่งมาสองสองหลอดนะท่านท่านบอกงี้นะฮะ อ่าท่านส่งมาสองหลอดให้ ไปไว้ที่บ้านของน้องอาร์มนะหนึ่งหลอดนะทุกท่านแล้วก็ ให้แม่เอาไปใช้อยู่ทุ่งนาหนึ่งหลอดนะ แล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ค่ะ
น่าจะอีกหลอดหนึ่งอยู่แถวๆนี้หรือหรือไม่ก็
ทางนี้
ลังใดลังหนึ่งนี่แหละ
ทางนี้นะ
ไม่แน่ใจอาจจะเป็นคนละแบบกันหรือเปล่า ยังไม่รู้เลย อ่ะอันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าจะเป็นของน้องอาร์มหรือว่าเป็นของแม่นะทุกท่าน อ่ะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงนะ นี่ก็เป็นหลอดโซลาร์เซลล์นะทุกท่าน อ่าโอ้ ข่าวดีหลายอย่างเลยนี่ต่อไป อันนี้กลมๆมันคืออะไรไม่รู้ มันกลมนะทุกท่าน ขออนุญาตแกะนะ
เอามากินออกพี่น้องเอ้ย มากินอะไร
โอ้
อะไรนะจ๊ะ
โอ้ โอ้ ทุกท่าน มันคือ
พี่นี่ไงตัวที่
ที่บังใบพัดของพัดลม นะตัวบังใบพัดของพัดลมสองตัวเนาะสิบขนาด น่าจะสิบสี่นิ้วนะทุกท่าน
ของเธอยังไม่มีไม่ใช่
เออ
ห้าตัว ปิดแค่ข้างหน้าไง
ฮะ
อันนี้น่ะ มันปิดแค่ข้างหน้า
อ๋อไอตัวปิดข้างหน้าเนาะ
เออห้าอัน
อืม โอ้นึกว่าเป็นแบบ
ตัวที่ไหนล่ะ
ไอ้นี่
ไม่ใช่
อ๋อมันเป็นปิดเฉพาะข้างหน้า
เออ
เออเอาหนึ่ง หนึ่ง
ห้าอัน
สองสามสี่ ห้าตัวนะทุกท่าน เออ เป็นห้าตัวโอ้ แบบนี้ได้ไหมหรือไงโอ้แบบนี้มันเป็นคู่กันนี่ไง มันเป็นคู่กันเห็นไหมเนี่ยมันมีที่หิ้วอยู่นี่ นี่มันเป็นคู่กันหนึ่งตัวนี่ เออ ส่วนอันนี้ นี่เหมือนกัน อันนี้อ๋อมันเป็นสีตัวหนึ่ง นี่สองตัวอันนี้มันเป็นคู่กัน อ่านี่มันเป็นคู่กันสองตัวนี่ ส่วนอันนี้ไม่มีคู่ นะ เออเอา ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ครอบพัดลม อันไหนยังไม่รู้เลย <laughs> เดี๋ยวค่อยไปถามผู้ใหญ่ใจดีอีกทีหนึ่งว่า อันนี้ส่งมาให้ครอบพัดลมของลุงศาสตร์หรือว่าของผมหรืออะไรยังไง นะอ่ะ ผ่านไปนะท่านต่อมา กล่องนี้ นะ อ่ะกล่องนี้นะท่าน ต่อมากล่องนี้เดี๋ยวอีกสองกล่องน่าจะตัดเป็นอีกหนึ่งคลิปนะ กล่องนี้ กล่องสุดท้ายก่อนเดี๋ยวอีกสองกล่องนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะทุกท่าน โอ้ โห
อะไรนะจ๊ะ
โอ้ โอ้ นี่ทุกท่าน มันคือสาย นะ อ่ะ มันคือสายเครื่องเป่าลมนะท่าน เออมันเป็นมันเป็นสาย นะนี่มันเป็นสายเครื่อง ปั๊มลมนะทุกท่านนี่มันเป็นสาย สายปั๊มลมนะ แล้วก็มีปากกาแถมมาให้ด้วย นี่ สายปั๊มลมนะ
เอ๊ะอย่าเห่าคนอย่าเห่าคน
เออ อ่ะโอเคครับผม ก็
โดดโดดมาเลยมาเลย
ขออนุญาตนะฮะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวอีกสองกล่องนี้เดี๋ยวเราแบ่งเป็นอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะ เอฟ ซี จะเบื่อนะท่านอ่ะก็ กราบขอบพระคุณนะผู้ใหญ่ใจดี ทุกท่านเลยนะคุณแม่วรุณีแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ออกนามเนาะนะแล้วก็ที่ส่งใบกันพัดลมให้แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ส่ง นะสาย ปั๊มลมให้นะท่านแล้วก็ อันนี้ด้วยนะท่านอันนี้ยังไม่รู้นะว่าเป็นอะไรนะก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะฮะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับผมรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะกราบอนุโมทนาสาธุแล้วก็ขอบพระคุณอย่างสูงครับที่เมตตาสวัสดีครับผม